ฮัลโหลสวัสดีแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับ เพื่อนของเรา ก็คือวันนี้เรา mission ก็คือเราจะไปกินเจโอฉลองที่เพื่อนได้เรียนปริญญาโทจ้า เพื่อนเรียนสาขาอะไรจ้าบอกหน่อยจ้า
เรียนวารสารและสื่อสารองค์กรนะคะ
มหาลัยอะไรจ้า
ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ
โลเย่เพื่อนดีใจมากเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่ร้านเจโอกันเดี๋ยวไปถึงร้านแล้วเดี๋ยวเราค่อยอัดคลิปตอนนี้เราก็มาถึงร้านเจโอแล้วเรียบร้อย อยู่ข้างหลังเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย เราได้คิวที่
140ค่ะ
110ไม่ใช่140หรอ
140
140 140เนี่ยเพื่อนมีความเบลอร์มากเมื่อกี้ก็พาหลงไปแล้วรอบนึงนะก็ รออีกประมาณ20กว่าคิวเราก็รอมาร่วมแบบเกือบจะชั่วโมงละตอนนี้คือเพื่อนก็แบบ
Okay.
หิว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 
เพื่อนหิวแล้วจ้า ได้ดูหลังจากที่เรารอกันตักตำมานานเราก็ได้กินแล้วจ้ะ ได้กินแล้วนี่คือเมนู
โอ้ยดีใจ
เดี๋ยวเราขอสั่งอาหารกันก่อนนะจ้าแต่หนึ่งในนั้นเราต้องมีมาม่าแน่นอน ฟินไม่ฟินถามเพื่อนดู
โยก
สู้ๆ เพื่อนเมื่อกี้เพื่อนชิมหมูกรอบแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างรีวิว
กรอบมากแบบดีอ่ะดีงามมาก
ดีมากใช่ไหม recommend ไหมอันนี้
ในคอมเมนต์ค่ะ
ฮัลโหลใดๆคือแบบตอนนี้เรากินเสร็จแล้วมาม่าเผ็ดมากปกติเราคือแบบเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดแต่ก็คือแบบเผ็ดมากแล้วแบบเราก็สั่งไปอีกเพิ่มอีก2อย่างคือปลาหมึกผัดไข่เค็มกับเต้าหู้อ่าฮะใช่แล้วคราวนี้คือแบบว่าคนมันเยอะก็ทำไม่ทันอะไรเงี้ยแล้วบวกกับเพื่อนไม่เรียนตอนเช้าเราก็เลยแบบว่าต้องแบบ
Okay.
cancel แล้วเราก็เลยได้กินแต่มาม่าแต่ก็ถือแบบโอเคไหม
Okay.
เพื่อนแบงค์ไปแล้วจ้ะตอนนี้คือเพื่อนแบงค์ไปแล้วเพื่อนแบงค์ไปแล้ว
เหนื่อยเหลือเกิน
ก็คือแบบ ราคารวมแล้ว2คนเนาะมีน้ำเปล่าน้ำเก๊กฮวยแล้วก็แบบมาม่าอีกก็เท่ากับ100เท่าไหร่นะ
210 บาท
210 บาทเท่าแหละก็ถือว่าโอเคอะมาม่าก็แบบถ้วยแบบถ้วยค่อนข้างใหญ่ก็ถือว่าโอเคมาก ก็เราก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้สำหรับร้านมาม่าเจ๊โอบ๊ายบาย